ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี เก้าร้อยสิบแปด ตอน อภินิหารเส้นทางธรรมหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินมหามุนีเทพดาบสแห่งอีสานใต้ ท่านเป็นพระภิกษุที่มีเชื้อสายกัมพูชา แต่หลังจากที่หลวงปู่เข้าสู่เส้นทางธรรมได้ระยะหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นหลวงปู่ยังอยู่ในกัมพูชา ท่านได้ออกธุดงค์ไปในที่ต่างๆตามป่าเขาลำเนาไพรเพื่อปฏิบัติธรรม จึงทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นอำเภอขุขันธ์และอำเภอใกล้เคียง ที่มีภูมิลำเนาอยู่แถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรักหรือพนมดองแรกซึ่งเป็นเขตแนวชายแดนระหว่างกัมพูชากับประเทศไทย มักจะเห็นว่า มีผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรมพักอาศัยอยู่ตามกระท่อมในไร่นาของชาวบ้าน บางช่วงก็จะหายไปเป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็จะกลับมาเห็นในที่เดิมอีก ในสายตาของชาวบ้านในสมัยนั้น ต่างพากันมองหลวงปู่สวงไปต่างๆนานาไม่เหมือนกัน นั่นก็เพราะว่า หลวงปู่ท่านสมถะ แต่งตัวมอมแมมไม่ค่อยจะเรียบร้อย จนทำให้บางคนมองว่าหลวงปู่เป็นคนบ้าบ้าง เป็นขอทานบ้าง แต่ก็ยังมีบางคนที่มองหลวงปู่ด้วยใจและความศรัทธา นับถือหลวงปู่ในฐานะผู้มีคุณวิเศษเหนือคนทั่วไป จนเรียกขานว่าลูกอาบอหรือลูกตาบอเป็นภาษาเขมรหมายถึงพระดาบส นั่นเป็นเพราะว่าชาวบ้านส่วนมากจะเห็นหลวงปู่ชอบอาศัยอยู่ตามกระท่อมปลายนา แม้ว่าชาวบ้านจะเห็นหลวงปู่อยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่มีใครทราบว่าท่านชื่ออะไร ถามท่าน ท่านก็เฉยไม่ตอบ ไม่ว่าจะเป็นใครท่านก็ไม่ตอบ ตอบเพียงแต่ว่า ทุกคนเรียกเราว่าสวง ในตอนแรกชาวบ้านจะเรียกท่านว่าลูกตะเบาะหมายถึงพระดาบส อยู่ไร่หรือว่าผู้รักษาศีลอยู่ตามไร่นา ไม่มีใครทราบถิ่นกำเนิด รู้แต่เพียงว่าท่านมาจากเขมรต่ำ ส่วนเรื่องอายุของหลวงปู่ที่แท้จริงของหลวงปู่ยิ่งไม่มีใครทราบเลยว่า จริงๆแล้วท่านอายุเท่าไหร่กันแน่ แล้วท่านเข้ามาในประเทศไทยตอนไหน เพียงแต่คนแก่คนเฒ่าผู้สูงอายุที่เคยเห็นท่านบอกว่า ตั้งแต่เป็นเด็กๆเกิดมาก็เห็นท่านในสภาพลักษณะเหมือนที่เห็นในปัจจุบันนี้เลย ถ้าผิดไปจากเดิมไปบ้างก็เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ประกอบด้วยหลวงปู่เป็นคนพูดน้อยและไม่เล่าประวัติส่วนตัวให้ใครฟังง่ายๆจะมีบ้างก็เมื่อมีคนถามท่าน ท่านก็จะใช้ปากกาเมจิเขียนใส่กระดาษหรือว่าเขียนตัวผู้คนที่ถามที่อยู่ในบริเวณนั้น โดยเขียนเป็นตัวเลขไทยเช่นเลข หนึ่งศูนย์ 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 หรือ ห้าศูนย์ศูนย์ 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 คือห้าร้อยปี แล้วทุกคนก็กลับเอาไปแทงหวย ถูกบ้างผิดบ้าง แต่คนใดที่ท่านจะเขียนใส่ที่ตัวนั้นแสดงว่าคนคนนั้นจะต้องมีเคราะห์หรือว่ามีอะไรที่ไม่ดีอยู่ในตัว หลังจากที่หลวงปู่เขียนแล้วทำให้ชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียว ทำให้คนส่วนมากที่ไปหาท่าน จึงมักจะเอาปากกาเมจิไปด้วย เพื่อให้หลวงปู่เขียนใส่ตัวให้บ้าง แต่ท่านก็ไม่ได้เขียนให้ทุกคน เว้นแต่ผู้นั้นจะมีเหตุอะไรที่ไม่ดีจริงๆด้วยที่หลวงปู่ชอบทำอะไรแปลกๆทุกสิ่งที่หลวงปู่ทำได้สร้างความอัศจรรย์ให้กับผู้คนที่ได้เสมอไป จึงทำให้ทุกคน ไม่ได้ให้ความสำคัญว่า ประวัติที่แท้จริงเป็นอย่างไร มาจากไหน อายุและความเป็นอยู่จะเป็นอย่างไร หลังจากที่หลายๆคนได้เจอปาฏิหาริย์จากหลวงปู่ จึงได้เกิดการล่ำลือกันออกไป โดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลข จึงทำให้คนส่วนใหญ่ จะไปหาหลวงปู่โดยหาโชคลาภกัน หลวงปู่จะทำอะไร ก็ตีเป็นหวยตีเป็นหุ้นกันหมด ถ้ามีคนตีหวยถูกมากๆหลวงปู่ก็จะป่วย โดยเฉพาะตามมือตามขาของหลวงปู่จะพุพองเป็นฝีเป็นหนอง จริงๆแล้วหลวงปู่สวงไม่มีลูกศิษย์ เพราะว่าหลวงปู่อยู่ตามป่าตามกระท่อมเถียงนาของชาวบ้านมาตลอด ท่านจะออกธุดงค์เรียนรู้วิชา จึงทำให้หลวงปู่มีอาจารย์หลายท่านด้วยกันอย่างเช่น หนึ่ง หลวงปู่กาแก้ว พระอรหันต์ที่มีอายุยาวนานที่สุด สอง พระครูเทพโลกอุดร ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์และเป็นพระอรหันต์ สาม หลวงปู่พรงโพ เป็นพระอรหันต์ ส่วนพระฤาษีตาไฟหรือพระกุกุสันโธ พระบรมศาสดาองค์แรกของโลก ซึ่งอาศัยอยู่ที่ป่าเขาเมืองสระแก้วภาคอีสานของไทย หลวงปู่สวงก็ไปนมัสการอยู่เป็นประจำ สำหรับผู้ที่เคยพบเห็นหลวงปู่สวงตั้งแต่ตนยังเด็ก ก็มีหลายท่านด้วยกัน ซึ่งในจำนวนนั้น ก็มีพระเถระสำคัญอยู่หลายรูปเช่นกันอย่างเช่น หลวงพ่อสร้อยธรรมรโส วัดเลียบราชบำรุงกรุงเทพมหานคร หลวงปู่หงพรหมปัญโย วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่โป๊ะวัดบ้านบิงจังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่สายปาโมกโข วัดตะเคียนราม ต่างยืนยันว่าเคยพบเห็นหลวงปู่สวงตั้งแต่ตัวเองยังเป็นเด็ก นอกจากนั้นยังได้รับการเล่าขานจากคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ตามชายป่าบ้านตะเคียนราม และพระสงฆ์ในวัดตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์ ชาวบ้านตำบลกันทรารมอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ บริเวณอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ และหมู่บ้านต่างๆตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นผู้ที่เคยพบเห็นหลวงปู่สวงเมื่อตนเองก็ยังเป็นเด็กเช่นกัน ปัจจุบันมีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไป ต่างคนต่างก็บอกว่าเคยเห็นท่านตั้งแต่ตัวเองยังเป็นเด็กตอนอายุ เจ็ดแปด ขวบ หลวงปู่สวงท่านก็มีสภาพแก่ชราแบบนี้มานานแล้ว จากคำบอกเล่าของรุ่นปู่รุ่นย่าของผู้บอกเล่า จนถึงวันที่ท่านละสังขาร ก็มีสภาพร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเพียงเล็กน้อย ตลอดระยะเวลาที่หลวงปู่มาอยู่ในประเทศไทย ได้มีปาฏิหาริย์ให้ผู้ชาวบ้านได้เห็นอยู่เรื่อยๆ ซึ่งคนเหล่านั้นบางท่านปัจจุบันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่ส่วนมากก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่นั้นมีมากมายหลายอย่าง แต่หลวงปู่ไม่เคยอวดอ้าง ไม่เคยแสดงตนว่าท่านเป็นคนธรรม หากแต่มองเพียงภายนอก น้อยคนนักที่จะสามารถมองออกว่า หลวงปู่สวงท่านเปี่ยมไปด้วยบารมี และฌานสมาบัติที่สูง เนื่องจากหลวงปู่ปฏิบัติตนดั่งผ้าคีริ้วห่อทอง เป็นอยู่อย่างเรียบง่าย ไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยากฟู่ฟ้า ยิ่งที่เจริญมากเท่าไหร่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายเท่าไหร่ หลวงปู่จะยิ่งหลีกหนี หลวงปู่ชอบอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับดิน บางครั้งจะมีคนเห็นหลวงปู่ลงไปนอนกลิ้งอยู่บนพื้นดิน จนเนื้อตัวมอมแมม ไม่เหมือนพระภิกษุทั่วๆไป จึงทำให้คนที่เพิ่งพบเจอมองว่าหลวงปู่เป็นพระที่สติไม่ค่อยจะดีเป็นคนบ้า แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่า แท้จริงแล้วที่หลวงปู่ทำเช่นนี้เพราะว่าไม่ต้องการให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับท่านต่างหากล่ะ นี่แหละเทวดาเล่นดิน ที่ลงมาช่วยเหลือลูกหลานโดยไม่หวังสิ่งใด อิลิเมียองสูงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ